หลังกำแพงหมายเลขหนึ่งแน่นแว่นตาครับ
ผมว่าอาอาย
อู้ อายเพราะอายตา
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เออไม่มีทาง
พร้อมไหมคะ
พร้อมมากครับ
ถ้าพร้อมไม่ใช่ไม่ใช่เธอนู่น พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือกับคู่ปรบมือกับคู่แรกนะครับ
สู้ๆว้าวอ้าวพร้อมมาก
รักเราเธอรักเขา หัวใจเออ
สวัสดีครับเป็นแบบ T-Pop แล้วเป็นวงล่าสุดนี้เขาเพิ่งถอดเสื้อแบบโชว์ซิกแพค
การแต่งตัวของเขาวันนี้เป็นยังไงครับ
รองเท้าหนังสีดำ
กางเกง
กางเกงแบบมีมีกระเป๋าเยอะๆสีดำครับสีดำครับ
สีสีดำ สีดำ
สีดำที่ไหน
แล้วเสื้อสีอะไร
ไม่เข็มขัดก่อนเข็มขัด
อาเข็มขัด
ไม่เข็มขัดสีดำครับ
สีดำเช่นกัน
แล้วก็มีเสื้อเสื้อสามตัวครับ
อ่าฮะกางเกงกี่ตัวลูกกางเกงกี่ตัว
ไม่แน่ใจว่าข้างในมีกี่ตัว
เฮ้ย มองแค่ข้างนอกพอ
บายโจลินถ้าตัดผู้ช่วยออกได้หนึ่งคนจะตัดใครก่อน
หนูต้องพูดชื่ออีกเหรอ
เป็นได้มากกว่าเพื่อน
อันนั้นเป็นได้มากกว่าเพื่อนเหรอคู่นี้เป็นมากกว่าเพื่อนยัง
เป็นภาระแล้วล่ะตรงนี้
เขาเป็น partner ชุบแป้งทอดอยู่
เต้นเก่งมาก
ต่อ เท่ cool smart
พอแล้ว
มาริโอเมาเลอร์ครับ
มาริโอ
ที่ณเดชน์คุกิมิยะครับ
ปรบมือให้กับคู่ที่สองเราครับ น้องเติ้ลและน้องเฟิร์สวันครับรอบนี้เล่นเกมกันหน่อยเกมนี้มีชื่อว่าเก็บลูกบอลตามสีให้ครบครับ
ครับผม
คุณสองคนจะมีโอกาสเล่นเกมนี้สามรอบด้วยกันนั่นหมายความว่าจะมีหนึ่งคนที่ได้เล่นสองรอบ
ครับ
นี่นะฮะลูกบอลที่อยู่ในตะกร้านี้จะมีทั้งหมดสิบลูกด้วยกันต้องเก็บตามสีแปลว่าถ้ามีผู้ช่วยปล่อยไปสีอะไรคุณต้องเก็บให้ได้ตามนั้นเห็นไหมมันจะมีตรงนี้ในกล่องมันจะมีสีกำหนดอยู่ในแต่ละรอบน้องๆจะมีเวลาเล่นเพียงแค่สิบห้าวินาที
โอ้ยผมลดให้เลยเหลือสิบพอ
สุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นน้องเติ้ลกับน้องเฟิร์สวันครับรอบแรกใครจะเล่นครับเฟิร์สวันหรือเติ้ล
เติ้ลก่อนนะ
พี่เติ้ลก่อนโอเคพร้อมแล้วเวลาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พร้อมแล้วจับเวลามาครับพี่เชามาแล้วสีฟ้าฮะ
มาแล้วฮะมาแล้ว
เหลืองครับมาเลยมาเลยพี่เชาเร็วเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ม่วงฮะชมพู
เร็
วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ชมพู
โอ้โห
ไอ้ไอ้ไอ้
สุดยอด
บอกแล้ว
นี่แก๊งนี้นะนี่ขนาดยังไม่ได้ทายชื่อคนยังแอคขนาดนี้เลย ผมขอท้าคุณสองคนผมขอท้าเหลือแค่สิบวินาทีคุณรับคำท้าไหมครับ
เอาครับ
นี่
แล้วถ้าผมได้
มันต้องได้แล้วเฟิร์สวัน
ถ้าเฟิร์สวันได้ก็จะได้รับคำชื่นชมอย่างหนาแน่น สิบวินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว จับเวลามาครับมาแล้วชมพู
ไปไป
โอเคเฟิร์สวันดูดีเหลือง
เหลืองเหลืองโอเค
ฟ้าดีชมพูม่วงดีชมพู ม่วงชมพูฟ้า
ม่วง
ไอ้น้อง
ถือว่าตอนนี้ได้ไปสองคำใบ้ผมขอท้าคุณอีกครับ ผมท้าให้คุณเปลี่ยนผู้ช่วยครับคุณจะเปลี่ยนเป็นใคร
โอ้โห ผมขอเปลี่ยนเป็นไมกี้ฮะ
ไมกี้ครับมาเลยโอเคไมกี้มา สิบวินาทีนะครับสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วรอบนี้เอาให้ได้นะได้สามคำใบ้พร้อมแล้ว จับเวลามาครับไมกี้มาแล้ว
สวยมากสวยมาก
เลยสวยเลย
สวยมากเฮ้ย
เดียวกันไง
เขาเลือกสี
เก่งมากลูก
เฮ้ย
เออว่ะ
ฉลาดฉลาด
ไอ้ไอ้น้องเติ้ลเล่นกล้องสูงตลอดเลย
มีกล้องไกลเดี๋ยวขอโทษนะ
ไปยันได้ไปทั้งหมดสามคำใบ้ ขอบคุณน้องไมกี้ครับ
ยอดครับ
มาเลยคำใบ้แรกครับคือรูป Dance what does it mean
เป็นคนเต้นเก่ง
เป็นคนชอบเต้นเยอะเลยนะเยอะเลยนะ Dance นี่เยอะกว้างเลยอันที่สองครับคำใบ้ที่สองคือรูป ชื่อนามสกุลมีทั้งหมดห้าพยางค์ครับ
ก็ก็แคบอยู่มะ
ใช่
อายะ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 มีไหมมีไหม
ดาวิกาโฮเน่
เฮ้ย
เฮ้ยใหม่ก็เต้นมีเพลงของตัวเองด้วยนะ
โอ้ยเต้นเก่งเลยแหละน้องใหม่อ่ะ
เต้นอาจจะเกิร์ลกรุ๊ปหรือเปล่า
เป็นไปได้
แฮนนาโรเซนบูม แฮนนาโรเซนบูมเออ
ไม่ใช่นะ
เป็นไปได้ด้วยนะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้ด้วยนะมีไหม
นุนิวชวลินนี่
นุนิวชวลินโอ้โหได้เต้นมีไหม
เลวัตกลิ่นเกสร
ยอด
ขนลุกเลยไอ้หนู คำใบ้สุดท้ายครับคือ เปิดครับ
ฮะ
โลกรูปโลกครับ
ไปเต้นแล้วทั่วโลก
อาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นลูกครึ่ง
เฮ้ยไม่แน่
เอออ่ะโอเคตามนี้เดี๋ยวต้องไปวิเคราะห์จากเสียงเอา
ได้ครับ
วันนี้ น้องเติ้ลและน้องเฟิร์สวันจะร้องเพลงอะไรครับ
ลามปามครับ
ลามปามของพี่โบกี้
ไลออนครับ
ครับ ใช่โบกี้ไลออนครับในเวอร์ชั่นของน้องเติ้ลและน้องเฟิร์สวันและนักร้องหลังแพงหมายเลขสองครับเชิญ
ไปเลย
โอ้อันนี้นะขอปรบมือให้อาเลยอายอมมาร้องเพลงนี้ได้ไงอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่ละ
คุ้นเสียงไหมครับ
ไม่คุ้นเลยฮะ
คิดว่าเป็นนักร้องหรือนักแสดงครับ
ไม่รู้เลยครับแต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นเป็นบอยแบนด์ฮะ
เฮ้ย
อ๋อเป็นบอยแบนด์ที่ยกกระเป๋าให้ลูกค้า
ใช่
ไม่ใช่ นั่นเบลบอย
เออไมเติ้ลเกี่ยวอะไรอ่ะทำไมถึงกลายเป็นบอยแบนด์แน่
เพราะรู้สึกว่าเขา มี skill การร้องเพลง
เขาแต่งตัวมา perform โดยเฉพาะ
เออนี่จริงไหมเนี่ย
มาเป็นโทนเดียวกันเลย ใกล้เคียงกัน
เสื้อสีอะไรครับ
สีทรายครับ
สีทรายมึงเป็นคนที่ไหนเนี่ย
นักแสดงที่มีแฟนคลับเหนียวแน่น
ว้าว
แล้วก็มีคู่จิ้นด้วย
อ่า
เป็นบอยแบนด์นะ
บอยแบนด์แต่ dance แบบสามคนแล้วแบบแบ่งเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงอ่ะนึกดูดี
ๆโอ้ยเป็นไปได้นะ
ทำไมฉันนึกไปเทเลทับปี้วะเมื่อกี้
อันนั้นมีห้าสี
อ๋อปกติอ่ะนี่จะเป็นคนหลอกลวงทุกคนเลยนะแต่หนูเป็นลูกแม่แล้วไงตอนนี้
ขอบคุณครับ
ไม่แก่
ไม่แก่
ไม่ใช่รุ่นใหญ่
ครับผม
หนูนึกดีๆหนูต้องสนิทน่าจะเคยเจอกันบ่อยด้วย
นี่
อันนี้ไปใกล้เคียงมากเลยจะได้มาอีกไหมเนี่ย
สุดยอดมาก
ก็เป็นในวงการเดียวกันซีรีส์วาย
อุ้ย
ซีรีส์วายฮะ
เขาไปโผล่รายการอื่นเยอะมาก
อ๋อ
เขาอาจจะทำพิธีกร
ครับ
เป็นพิธีกรที่นี่เหรอ
อยู่ที่เนี่ยวนเวียนอยู่ที่เนี่ย
เขาเป็นวิญญาณเหรอลูก
เฮ้ย
ถ้าคุณไม่เชื่อคุยกับเขาเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ว่าไงหนู
อ้าว
ว่าไง
อาฮะสำเนียงอาไม่ได้เลยนะฮะอา
เราเราเคยเจอกันไหมเราเคยเจอกันไหม
เจอ
อุ้ยทำไมต้องต้องวีนด้วย
รีบถ่ายได้ไหมเนี่ยโอ้โหดึกดื่นป่านนี้แล้วน่ะ
ขี้วีนด้วยขี้วีนด้วย
เอาถ้าอย่างเงี้ยมันมีผลต่องานครั้งต่อไปนะฮะอา
โอ้ไม่เป็นไรอารวย
รู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่เสียงเขาด้วย
ดัด
ดัด
ดัดเสียงหรือดัดอะไรลูก
เสียงเสียงครับผม
มาเวิร์กพอยต์บ่อยไหม
ไม่บ่อยอ่ะอาทิตย์ละครั้ง
โอ้โห
บ่อยจ้าแล้วบ่อยจังเลยบ่อยจ้า
ถ้าอาทิตย์ละครั้งคุณมาบ่อยกว่าผมอีกนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
พี่เป็นเพื่อนพี่โรส
เป็นเพื่อนโรส
เพื่อนพี่โรสซิลินก็ร้อยกว่าปีแล้วดิ
ยังไม่เดิน
โรสไม่ใช่โบราณสถาน
ทำไมเป็นเพื่อนพี่โรสเราเรียกพี่โรสว่าพี่โรสอะครับ
มันเป็นการให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันไงน้อง
เฮ้ยแต่พี่ก็เรียกพี่โรสนะพี่เรียกพี่โรสพี่โตรุ่นเดียวกันเลยไง
ใช่มันก็เรียกพี่ไอซ์เหมือนกัน
ผมผมอยากรู้ว่ามีกี่คนนะครับ
มาสองคนเฮ้ยอย่าพูดเอาละหนูไม่ได้พูด
เราเคยเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะ
เราเคยไปต่างประเทศด้วยกันครับ
เคยไปต่างประเทศด้วยกัน
บอกได้ไหมครับว่าประเทศที่ไปด้วยกันนั่นคือประเทศอะไร
แถวๆนี้แถวนี้
แถวนี้ฮะ
ซานฟรานซานฟราน
ซานฟรานไหน
รีเวิร์น
เกี่ยวมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเต้นไหม
โอ้ยสมัยก่อนอาก็เป็นบอยแบนด์เต้นๆอยู่อะ
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
จริง
เราในอนาคตอันใกล้เนี่ยเรามีโอกาสจะได้เจอกันไหมครับ
เร็วๆนี้ครับได้เจอแน่นอน
เนี่ยเดี๋ยวกำแพงเปิดก็เจอแล้วลูก
เราหมายถึงร่วมงานหรืออะไรครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะใกล้ได้ร่วมงานกันแล้ว
ได้ร่วมงานกัน
แต่เหมือนเขาจะยังไม่รู้
ฝั่งนี้รู้ไหมฮะ
ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
เออ
ติดตาม ไอ จี กันไหมครับผม
ติดตามครับติดตาม
ติดตาม
ติดตามกันนานหรือยังอะครับ
เกินอาทิตย์ก็นานแล้วนะจริงๆ ผมติดตามซีรีส์พวกคุณด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
จริงๆแอบเป็นสาววายเล็กๆ
เฮ้ยเฮ้ยสายวาย
บางทีอาจจะอยู่ค่ายเดียวกับหนูก็ได้
อันนี้จริงใช่ไหมครับ
ก็อาจจะเล่นซีรีส์วายเหมือนหนูก็ได้ แล้วเขาก็น่าจะมีคู่จิ้นเหมือนกันหรือเปล่า แล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สามสามสี่เฮ้ยแล้วหยุดได้แล้ว
ลูกอยากให้ลูกได้
มีหลายชื่อแต่ว่าคนหนึ่งที่ผมนึกถึงคือเจมินายฮะ
เฮ้ย
พวกเราอย่านิ่งสิเวลาเขาบอกเจมินายปุ๊บอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ผู้เป็นนักแสดงจริงป่ะเนี่ย
ใจเย็นๆขอให้เล่นใหญ่อยู่น้องไม่เชื่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแบบแบบจ้า แบบแบบมาใช่เลยเหรอลูก
อุ้ยพอพูดถึงแล้วเขาจามเลยอ่ะ
ใช่
ผมขอฟังเสียงจามอีกรอบได้ไหมฮะ
เราจะบอกชื่อแล้วแล้วคุณสองคนต้องฟันธงแล้วนะครับ
โอเค
ครับผม
พี่ผู้ครับเชิญ
โทมัสทีทัศน์ค่ะ
โทมัสครับ
น้ำปิงค่ะ
น้ำปิงครับ
เออร์วินครับ
เออร์วินครับ
เฮ้ยเป็นไปได้
พี่ก้าวค่ะจิรายุ
ก้าวจิรายุครับ
ฮาริสเก่ง
เก่งค่ะลิ
เก่งค่ะลิ
ย้อนทำไมอะลูก
รอบโลกเยี่ยม
นนทนนท์จำเริญเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยห้า
นนทนนท์จำเริญ
จำเริญนะ
อ๋อ
ว้าว
มอสปฏิภาณครับ
อุ้ย
เอาล่ะได้เวลาที่คุณต้องฟันธงแล้วนะครับว่านักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองคือ
อุ้ยอุ้ยดูปรึกษากันเออเลย
โอ้ยถ้าปรึกษาโอ้ย
หนูหนูยังไม่เคลียร์หรอกหนูปรึกษากันใหม่อีกรอบนึง อย่าอย่าให้ปรึกษากันอีกรอบนึง
Birthday
It's like breaking on the stand of organ and the stand of stick of breaking us out.
เฮ้ย
Yes, I the large man training.
Yeah, the stand of stick with the stuff for
แป๊บนึงนะเพื่ออะไรครับ
ภาษาของเขาภาษาของเขา
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ผมได้แล้ว
ได้คำตอบแล้วครับ
จริงไหมเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ชื่อของเขาคือ
คือหนึ่งสองสาม
ไนท์แอตลาสครับ
มาไงอ่ะ มาไงอ่ะมาไง
ถูกไหมอะครับ
คืออะไรทำไมถึงกลายเป็นไนท์แอตลาสงง
ไม่เต้นไง
เต้น
เต้นครับผมแล้วคำใบ้คือแบบโลกอ่ะแบบไนท์เป็นนักเต้นแบบโลก
ไม่รู้เหมือนกันตอนคุยรู้สึกว่ามันมีเสียงไนท์อยู่ในนั้น
มันนิดนึงรู้สึกรู้สึก
เขาบอกว่าคุณคือนักเต้นระดับโลกจริงๆแล้วคุณคือใครฮะ
โอ้ย ก็เป็นใครอ่ะ
คุณอย่าพูดเยอะยิ่งพูดเยอะยิ่งโป๊ะเชื่อผม
ยิ่งเหมือนนะก็ไป
อ่ะจะ win หรือจะ fail ครับบ้า
ครับผม
รู้ฉันไว้แต่ไม่เคยรดน้ำรักฉันไหมยังไม่เคยได้ถามเข้าใจคำตอบยังเป็นเขาเสมอทุกช่วงยาม
เก่งมาก
ขอต้อนรับนะครับน้องไนท์แอตลาสนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งง งง อยู่ๆก็ไนท์แอตลาสครับฮะ
เหมือนฟังพวกเราแต่ก็ไม่วอกแวกเลยอ่ะ
ไม่ผมไม่พี่พี่ช่วยไง ผมเลยได้ตอนแรกผมไม่มั่นใจ แต่พอแบบได้คำใบ้จากพี่ๆคือแบบ
คำใบ้นั้นคือ
ผมว่าเขาน่าจะได้จากมอสปฏิภาณฮาฟเนี่ย
จริงๆอันนี้ช่วยผมได้เยอะเลย
แต่ว่าเคลียร์เลยนะ ชัดเจนนะคำใบ้นะครับคือ dance คือ
ครับผม
อู้มันง่ายไปคำใบ้อ่ะ
มันก็ไม่ขนาดนั้น
ตอนทีมงานบอกตอนทีมงานบอกว่ามี dance มีชื่อห้าพยางค์อันเนี้ยยาก แล้วก็โลกผมว่าโอ้โห
ชื่อห้าพยางค์คือ
วิชพลสมคิด
วิชพลสมคิด
อ๋อชื่อนามสกุล
ก็คือชื่อจริงๆ
แล้วรูปรูปโลกคือ
ก็จริงๆ Atlas มันคือเทพที่แบกโลก
ได้เจอกันบ่อยไหมฮะ
เจอกันบ้างฮะไม่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นแต่ก็เจอกันบ้าง
ตอนที่น้องไนท์บอกว่าไปต่างประเทศด้วยกันจริงป่ะ
ไม่มีครับไม่มี
พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พูดไปเรื่อยฮะคือผมไม่อยากให้เขารู้เพราะว่าคำใบ้มันคำใบ้มันชัดอะ
ไม่แต่ผมฟังเสียงหัวเราะเขาผมก็รู้แล้วนะ
ใช่
ผมหัวเราะใส่ไมค์ด้วยเหรอ
คุณหัวเราะใส่ไมค์ด้วย
แต่จริงๆรู้จากสำเนียงการพูดด้วยครับใช่
เหรอ แล้วการจามอ่ะ
การจามโอ้ยอันนี้ก็มีผลอยู่เหมือนกัน แต่ผมไม่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ตอนจามผมก็เลยขออีกรอบเพื่อยืนยัน แต่ว่าแบบ
คนบ้าเลยฟังสำเนียงการจาม พูดไปเรื่อยๆเปื่อย
ๆตื่นเต้นเพราะว่าผมเพิ่งปล่อย cover เพลง
ผมเห็นแล้วแล้วผมเอด้วย เพราะว่าผมเห็นคุณปล่อย cover เพลงนี้แล้วผมคิดว่าเป็นคุณหรือเปล่า
ตอนแรกใช่ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้มาเป็นหลังกำแพงพี่เติ้ลกับเฟิร์สวันอ่ะคือผมเพิ่งปล่อย cover ลามปามวันที่หก
โอ้โหอ่ะน้องเติ้ลกับน้องเฟิร์สวันครับวันนี้ได้มา featuring กับเพื่อนรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับแบบว่าดีใจที่ได้ร้องเพลงกับไนท์จริงๆก็เคยเจอกันแต่ว่ายังไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงจังก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงด้วยกันก็สุดยอดมากขอบคุณมากครับ
ยอดครับ
ขอบคุณครับ
เฟิร์สวันละครับ
แล้วผมก็ดีใจที่ได้เจอฮะจริงๆเพิ่งเจอกันก็ไม่นานมานี้เองเนาะอ่ะแต่แต่อยากรู้ว่าเราเราจะได้ร่วมงานกันจริงไหมอยากรู้อันที่ที่บอก
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
งานอะไรพูดได้ไหมอยากรู้อะ
เดี๋ยวค่อยไปถาม
ยังดีกว่า
ฝากผลงานกันหน่อยครับสุดท้าย
ขอฝากเติ้ล First One แล้วกันครับ แล้วก็ขอฝากกับพี่ๆทุกคนในดูมันดิเลยครับผม
โอเคนะฮะพี่ไนท์ครับเชิญเลยครับ
ขอฝากวง Atlas นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตนะฮะเราก็จะมีเพลงอื่น ๆ ที่ปล่อยมาอีกให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะผมก็เราก็ฝากเราจะมีปีหน้าเราจะมีเอ
ตอนเนี้ยคนสวิตเนี่ยเริ่มด่าแล้ว โอ้ยเอากล้องเดียวก็พอ
แล้วก็สุดท้ายครับก็เดี๋ยวมียังมี Asia Tour อยู่ยังไม่จบนะฮะก็ไปกับ โฟร์ อีฟ ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ก็เดี๋ยวปีหน้าจะมีไปอเมริกาครับผมกับ Proxy กับ p e r s e s ด้วยครับ
มาครั้งแรกเห็นไหมน้องเติ้ล
ครับผม
ทายถูกถือว่า win
ผมเลือกที่
เลือกที่
หนูจริง หนูช่วยคู่ที่แล้วมาแล้ว
ผมเลือกที่ คุณไนซ์เพราะเขาบอกว่าเป็นเพื่อนผมครับ
เชิญครับน้องไนซ์ครับ
แล้วผมมาทำไงฮะ
เปิดเนี่ยฮะ
เออไหนมันทำไม
คืออะไรฮะหยิบเลยครับ
อุ้ย
เป็น
เป็นรูป
มีเก่งครับ
อันนี้ตอบได้เลยนะ
ต่อเลยฮะพี่โรสฮะ
ครับผม ผมขอเลือกไอ้เต้าเบอร์ห้าครับผม
โอเคมา first one ครับ
และดูดีใจที่พี่โรสเลือก
มีมีโคมไฟครับ
ไม่ใช่
ทนายเหรอ สุดท้ายเชิญ
อีกคนนึงครับ เบอร์หกครับเติ้ลครับ
น้องเติ้ลครับมาฮะ
ไก่
วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
แค่เป็นห่วงเธอซิงเกิลใหม่จาก Ice Run You Live Session กับเติ้ลเฟิร์สวันครับ
ในเวอร์ชั่นของ
ในเวอร์ชั่นของ Ice Run You และบังคับโรสลินทิพย์ร้องด้วยครับ
และ
เป็นผู้ชายอุ้ยมาข้างหน้าด้วย
โอ้ยเห็นนะเห็นนะ ผู้หญิง
ผ้ามันบางนะผ้ามันบางนะ
ที่เลยอยู่ดีๆแค่ที ภาวนาเขาไม่ได้เจอเธอ
จริงๆเขาไม่ใช่นักร้อง เก้าสิบ ครับ จริงๆตัดศูนย์
อันนี้คุณคุณใช้เสียงปกติยัง
ปกติครับ
ผมนึกว่าทีมงานดัดเสียงให้อยู่ ไม่ดัดเสียงนะ
อันนี้ปกติฮะนี่ปกติ
เดี๋ยวนะอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่านักร้อง เก้าสิบ แต่ว่าไหนบอกว่าอะไรนะ
เก้าเดือนแล้วนะ
ชุดเป็นแบบว่ามีแบบเอกลักษณ์แบบเป็นความมีความเป็นพื้นเมืองครับ
คือเขาอะใส่ใส่ชุดแบบนี้เป็นเป็นปกติเลยป่ะหมายถึงว่าเวลาเห็นเขาอะลุคก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลยป่ะ
อันนี้พี่ไอถาม
พี่ถามเฟิร์สวัน
ไม่รู้ไม่รู้
มีแบบเป็นที่ห้อยๆ
อะไรห้อยชุดหรืออะไร
โมบาย
ที่อ้อโมบายมี
นี่พูดอะไรก็เชื่อไปหมดเลย
มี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 หัวด้วย
พอแล้ว ขยันพูดจริงเลย
เป็นเทวดาเหรอลูก
เขาเป็นนักร้องที่ร้องละครเวทีด้วยครับ เล่นละครเวที
เฮ้ยจริง ๆ เขาเล่นหนัง
ค่ายทหารคนละค่ายกัน
พี่หนูนาครับ
หนูนาหนึ่งธิดาครับ
อาร์ ไอ โฟร์ อีฟ ครับ
ยังคงยืนยันคำตอบเดิม
เอาล่ะ ได้เวลาที่พี่ไอซ์และพี่โรสต้องฟันธงแล้วครับเอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเลยเหรอ
อีกแล้ว
เอออยู่ดีโอ้ยลานาคามินโอ้ย
โอ้ คิดว่า โอ้โห สุดท้าย
ใครใครบอกชุดสวย ใครบอกชุดสวย
แต่ก่อนแต่เราก็ไปด้วยกัน พอพบหัวจากสาวชาวรู้แต่เขา ไอจะอู้จะได้บ่ออก ไม่จะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา แต่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา